สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝาก การดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาว เป็นการกระตุ้นลำไส้ เพื่อให้สารพิษที่ถูกกดดันออกมากับอุจจาระ หลังจากที่ดื่มน้ำอุ่นแล้ว จะช่วยให้อยากรู้สึกเข้าห้องน้ำทันที มันเป็นการดีท็อกซ์ลำไส้ ความจริง ดื่มน้ำเปล่าหรือว่าดื่มน้ำอุ่นในตอนเช้าก็ปกติก็ไม่เป็นไรก็ดีอยู่แล้ว แต่นี่เหมือนเป็นการล้างลำไส้ แต่มะนาวบีบ มะนาวมีเนื้อมะนาวด้วย มันมีค่า พี เอช เป็นกรดที่ทำให้ลำไส้ทำงานได้ดี อยากมีเคล็ดลับดีๆก็เลยมาฝากทุกคน ลองทำกันดูนะคะ